มันจั่งคือคนหลายดอก
ถึงแล้วครับ วัดเนินสว่าง
เนินสง่าเนินสว่าง
เออเนิน เนินเนินสว่างบ่
จาก
โอ้นอนนอนอยู่นะครับเสียงอีสานนะครับ
คาราวานพี่น้องเอ้ย
คาราวานเสียงอีสานนะครับ
ทำมาหากิน
ทำมาหากินท่านในหอดเวลานะครับ ตอนนี้หัวหัวจะเที่ยงนะครับ ท่านได้จัดตั้งจัดหยัง
เราก็มาเบิ่งหน้างาน โอ้ อันนี้รถป้าลุง
อ่านี่ครับวัดโอ้บริเวณวัดนะครับ วัดเนินวัดเนินสว่างวรารามบ่
แม่นครับ
นี่ครับนี่ว่าไอ้รถสังกะสีแอมนะครับ มาเบิงสถานที่ให้เรียบร้อย นี่ได้ทางลงทางหนึ่ง
แม่น
โอ้มาหอดเราก็ต้องมาพักกันสี่ก่อนนะครับ
โอ้ยจั่งซี้ล่ะครับ มันนี่ล่ะ
ติดตั้งเลยบ่ได้มันแดดร้อน
ก็เล่นสอดแจ้งนำล่ะครับ มันก็ต้องเห็นใจ
หมึกย่าง
แต่กี้บ่เป็นจั่งซี้ สมัยแต่กี้มัน สมัยแต่กี้
ต้นโพใหญ่
เราเข้าสงสัยเราสิได้เข้า
โชคดีมีสุขร่ำรวย
เข้าทางใด
คนที่หันหน้าเวทีไปทางใดเนี่ยเอาตั้งนี้นะยันแม่นตั้งนี้ได้นี่
พู้นแหล้วหันหน้า
เวทีนี่
ผมว่า เออ อาจสิหันหน้ามาทางเราพี้เดะจ้ะ แต่บ่เป็นหยังดอก เราหาหม้องจอดทางพู้นทางนอกย่างเข้ามาแบบเก่าก็ได้ ว่าแต่มันบ่เห็นหม้องนั้น
นี่เดี๋ยวทางเขาทางหนึ่งไหม
ก็เพิ่นก็บอกว่าหั้นล่ะ รถใหญ่เข้านี้
เฮาเฮามันบอกให้เฮาเลยพุ่นว่าสิริ
แม่น
นี่อันทางเขาอีกทางหนึ่ง
ไส
นั่นน่ะขวามือนั่นทางขึ้นมา
แม่นบ่
แม่นครับ
พู้นน่ะ ตรงไปอีกบ่
นี่เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายมันก็แม่นทางทางลงไปเชื่อมถนนใหญ่ตัวนั้นนี่ครับนี่นี่ปึ๊บ
โอ้ ทางเข้าวัดมีทางเดียว สองทาง ทาง
สองนี่ก็แม่นทางลงไปถนนใหญ่
เข้าได้ทาง
เนี่ย
จั่งว่าครับ บ่เห็นบ้าน
ทางเดียวทางหนึ่งลงอีกทางหนึ่งเนี่ยเขาได้สามทาง
หน้างานอยู่ โอ้ย สิได้พักพู้นล่ะ สิได้พักวังทองพู้นล่ะ กลับวังทองแล้ว เอา โอเคล่ะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รู้สถานที่แล้วเราก็กลับ ไปหาหม้องพักหม้องเซานะครับ เข้ามาประมาณสิบหกโล จากจากจากวังทองแม่นบ่
แม่นครับ
จากวัง
โอ้ยลาบยโสครับ
โอ้มาฮอดพี้บ่
ลาบยโส
ฮอดพี้บ่
ก็แสดงว่ามีบ้านลาวล่ะคันอยู่จั่งซี้
อืม
ก็แสดงว่าจ๋อคักจ๋อแน่ล่ะผู้จ๋อ
โอ
<laughs> จ๋อหาห้ม้องอันอิหยังก่อนล่ะหม้องลงนะ
หม้องลง
มันต้องเป็นบ้านของอีสานบ้านเราเด้จ้ะจั่งใด
หมดแล้ว
หมอ
โอ้แถวนี้เป็นที่ราบลุ่มนะครับ
คือภาคเหนือเด้อล่ะ
ราบลุ่มมีปั๊มน้ำมัน
เสียงอีสานนี่
แต่มันอยู่ในหลืบเขานี่นี่บ้านหลังนี้เบิ่งจักหน่อยแหน่โอ
เฮ็ด้บ่ได้ดอกเฮ็ดบ่ได้ไหม้อยู่เดะนี่ที่แรก
ครับ
แต่ว่าแดดบัดเนี่ย
ไหม้เผา
แม่นไม้เห็นบ่อยู่เรือนหลังหลังไม้ผมน่ะโอ้มีแต่ไม้งามไม้แดงไม้ดู่เดะน่ะ
ครับ เพราะเวลาเวลามันกลืนกินเนาะ
ขนาด แม่นครับมันอั่นแดดแดดมันยังก็สู้แดดบ่ได้น้ำยังพอไคได้แช่น้ำไว้ยังแข็งได้จารย์แต่คันแดดโอ้ยเนาะ
โอ้วิวงามแท้น้อพี่น้องเอ้ยมาทางเหนือทางนี้มันแบบมีแต่ภูเขาเหล่ากอนะครับ วิวทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับหันไปทางใดก็พ้อแต่ภูเขานะครับ แม่นบ่
แม่นภูเขา
ภูเขานั่นนะครับ โอ้ยพู้นน่ะนะครับ นี่ล่ะทางเนี่ยเนี่ยแดดแดดมันสิออกไปเย็นจ่อยเลยพี่น้องเอ้ย
ยี่สิบเก้าองศาถือว่าเย็น
อากาศยังเย็นอยู่นะครับ
โอ้แต่ว่าส่ำนี้น่ะนอนดี
มี ป่าบักม่วงครับโอ้
ส่ำนี้ได้อาจารย์นอนดีหางเครื่องคอนวอยโชเฟอร์แม่นครับ
แม่นบ่ครับ นอนแซ่บนอนใต้ร่มไม้ร่มไร
แม่นครับ
ลางคนก็ฝันได้รวยได้เลขพร้อม
แต่ว่าเขาซื้อบ่ค่อยถูกหรอก
บ่ซื้อบ่ค่อยถูก
ถูกเลขได้แม่สิจ้างเสียงอีสานว่าซั่นว่ายายหนึ่ง
<laughs> ถูกบ่นี่
ถูกแล้วเนาะ
จ้างบ่นี่
โอ้ยแล้วสิจ้างได้แล้วซื้อห้าบาทโอ้เนี่ยคันหนึ่งอะฮมาคอมมานโด
เออเออนี่ คอมมานโดกำลังไปครับอืม
แม่นครับท่ากันคาราวาน
อืมแม่นบ่นี่รถตู้
อันนี้รถพ่อหลอด
แม่นบ่
รถรถพ่อหลอด
รถตู้
คนละหลอด
คนละหลอดบ่เรือนผู้ใดนี่
นะ
เรือนพ่อใดนี่
ไอ้ชาติ
เรือนพ่อชาญ
พ่อชาติ
คือว่าจั่งซั้น
ชาติบ้านม่วงหอมนี่เด้นี่
อ๋อแถว <laughs>
<laughs>
เออรู้จักคนไปตัวไปตะพือเลยตัวนี้
โอ้ยคนกว้างขวางเนาะ
คนเอ่อแบบตกตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ตัวนี้
เวลาอยู่ <laughs> ไฟก็ไหม้อยู่เฮ็ดเนาะ
<laughs>
โอ้ยผมบ่เอานำดอกจั่งซั้นผมบ่ค่อยมันนั่นเป็นคำเว้าซื่อแต่ว่ามันลองเบิ่งเด้อตกน้ำเชี่ยวๆน่ะเป็นน้ำโขงน่ะ
เออ บ่มันบ่ไหลดอกจมเลย
จมเลยล่ะ
<laughs> จมเลย
ตายคาหั้นเลยติตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้บ่ไหม้แล้วบ่บ่ได้ดังไฟเนาะ
<laughs> จมเลย <laughs> ครับกลับคืนมาแล้วครับพี่น้องกลับเข้าสู่วังทองเพื่อหาที่พักนะครับโอ้แม่ธรณีพญานาค
โอ้เพิ่นตีมีดตัวนี้แม่นบ่
ฝนมีด
ตีเหล็กแม่น
อ๋อมีมีถ่านหินถ่านหยังมีนี่นะครับ
ตีเหล็กตี
นี่คือตลาด
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
วันนี้วันที่เก้า ที่เก้าที่เก้า ตลาดครับตลาดตลาดตาลี่นะครับตลาดตาลี่ เราต้องหาที่พักเห็นเร่งไว้หรอบ่
แม่นไปเบิ่งอยู่ไอ้ The Best อิหยัง Best Best
อ๋อ
Best บ่มีแนวกินเลยแบบ
นี่ถนนใหญ่ถนนใหญ่นะเร่งหาเซเว่นไว้เด้อแต่ว่ามี
โจ๊กหมู
ครับ
บะช่อ
มือถือ รถคันนี้จะขึ้นมาทำไมโอ้เห็นเซเว่นแล้วนะครับ เซเว่นเห็นแล้ว
นี่ก็จอดรถบ่ชิดเลยอีพ่อ
ทิ้นเขาครับ ใส่
เห็นอยู่
โอ้รถตัดก็มีรถตัดก็มี The best
มันบ่แม่น The Best มันเป็นอิหยัง Best Best Home Best Home อิหยัง
บ่ อ๋อ อืม
อือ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  Best Resort หรืออิหยัง มิดเด็ดแม่นบ่น่ะ
ใช่ครับนี่
คือจั่งรกแท้ล่ะ
นี่ป้องเขาในทางเข้ามาเนี่ย
ไสล่ะ
นี่ครับนี่เที่ยวนี่
โอ้นี่บ่
นี่ครับนั่นดิข้างหลังลงข้างหลังลง
โอ้ โอเค ไปเบิ่งก่อน
ข้างหลังลง ย่างเข้าไปบ่
บ่แล้วเอารถเข้าไปเลยแล้ว
ถอยถอยครับ นี่ร้านนี้ก็ขาย
ขายหยัง
ขายน้ำ นี่เข้าไปเลยโอเพ่นพะนะ
Open คือ
หมายเลขของคนเข้ม เรียว
แปดต่อห้องพัก
โนแปด
เข้าไปเบิ่งกันหน้าเนาะ
ระวังเหยียบกระถางลงไปเขาเด้อทางนี้
เหยียบรถแล้ว
เออ
โอ้โหรถไม่ยัง
ดีดเขาดีดรถอ่ะ
ฮะ
มันดีดรถ เข้ามาแล้วครับเปิด
กลับรถมาที
ควรเข้าไปในห้องพักเลย
เข้ามายัง
มีกล่องติดตัวเลย
เข้ามายัง มากลับรถ โอ้ใครอยู่ดอกนอนจั่งซี้ล่ะเนาะ
โอ้นี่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 แมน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 ถือถือถืออยู่ครับพูนข้างหลังมีระเบียงนั่ง เลี้ยวเข้าไปเลยครับ เรียกเอาหมองพัก พูนมีมี หุบเหวให้เบิ่ง
อย่าคิดยาวเด้อ
บ่บ่บ่คิดสั้นดอก
<laughs> อย่าคิด
คิดยาวได้อยู่
เนี่ยเราไปแจมนำเขาก็ได้นี่เฮ็ดเกือบอยู่นี่
อ๋อ <laughs> มีหม่องพักว่าตีครับ พูนครับ ลูกแพรกำลังย่างไปเบิ่งห้องอยู่ครับพุ่นกับ เจ้าของเพิ่น เลือกที่พักนะครับ อ่าพุ่นย่างไปเบิ่งหม้องพัก โอ้โห เป็นหุบ เป็นหุบเขานะครับ เป็น เป็นที่ลุ่มนะครับ รีสอร์ท เป็นที่พักนะครับ ทางโน้นเป็นภูเขา นี่ครับ กลางคืนน่าจะวิวสวยนะครับ ที่พักที่วังทอง ครับ มันกำลังย่างมา ได้ใช่ครับ หม้องนี้พักรายเดือน
บ่ได้หมดแต่ผมเลือกเอาเงียบดี
บ่ อ๋อ โอเคครับ ฮอดแล้วพี่น้อง ห้องเบอร์ใดน้อ ห้องเบอร์สิบ เบอร์สิบ เบอร์สิบครับพี่น้อง โอ้ย นั่งอยู่ห้องพัก อ๋อ มีมุมกาแฟด้วย นะครับผม ห้องเบอร์สิบ ไอ้แพ้ โอ้ เตียงคู่ มี ไวไฟ เปล่า พาสเวิร์ดคอก กรุณาตรวจสอบทรัพย์สิน มุมกาแฟอยู่ไกล
อะไร
ศาลานั่น
อ๋อครับ
ผมเบิ่งก่อนว่ามี ไวไฟ บ่
เออประชาชนนี่บ่แม่นบ่เนี่ย
บ่แม่นครับ
ตรวจสอบทรัพย์สิน
นี่ไง ไวไฟ
เออครับมันมีหมด
นี่ ไวไฟ มีครับ อืม นะครับ ไป วัด คือเตียงนวดเนาะ
อืมกระทัดรัดนี่ตามพื้นที่
<laughs>
ทำตามพื้นที่
มีนวดบ่ฮึ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก็ขอสิ้นสุดในการ คลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับฮอดที่หมายนะครับ วังทองนะครับ พักที่ The Best Resort แล้วก็คืนนี้ไปพอกันอยู่กับเสียงอีสานอีกครับ นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ